เขียงอยู่ไสบุ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
โอ้ยนางดำคลึมคลึม มื่อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเด้อค่ะเด้อเมื่อยแขนดึงหญ้าดึงเพื่องหลายหากบกับเมื่อยแขน โอ้ เปลี่ยนบรรยากาศมาสวน มาเฮ็ดเมนูอยู่สวน คันว่าสิพาลงน้ำก็ยังหนาวอยู่น้ำเย็น โอ้ย ขนมเกี๊ยบกุ้ง คักเนาะ ของมากเด้
แซ่บแซ่บ
อือหือ
นอนนอนกินหมดมือหมดเว้ยเลย
พักข้าวเผาอยู่พักผ่อน
<laughs>
ก็เห็นเมื่อยคอย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ยังเมื่อยแขน
ตาหน่อยบ่มีเนาะ
มีเมนูตำส้มบักหุ่งนำ ต้มไก่บ้านนำ กินอยู่ สวน
มาเด้อพี่น้องหวานปาก ป้าพ่นนะ
เบิ่งหมอแกง
ป้าพ่น
ก็สิได้กินง่ายบ่
ได้ครับ
เลี้ยว ข้าตะไคร้ใบมะกรูดเอาอยู่ปลาลอนี่เลยผักซี่กับผักซี่เฮานี่แหละ ผักอีตูกับปลาลอนี่เลยของป่า มาเด้อพี่น้องมากินต้มไก่น้ำกันค่ะพี่น้อง ลูกทุ่งลูกทุ่ง ผักซี่ไปเก็บของเจ้าของมาพี่น้องกำลังพอกินพอดีเลย กำลังงามๆเลือดไปนำมือ ใหญ่ๆก็มานั่งเล่นอยู่กับยายจะไม่กะ หมดแดง ไก่เมียมันปรุงรสให้แซ่บเนาะผงยูเรียลงไป ผักซี่ ต้นหอม ไผ่ตูไทย นี่เล่นี่เล่ไก่แม่ไข่ ตามบักฮุงตอบัดนี้
ว่าสันแงง เท้าเช้าไม่แห้งเด้อเท้า ไปกินอย่างไร
ส้มตำปูดอง ผักซี่กำลังอัว ผักคะน้ากำลังอัว
ไปดูผักซี่มาแก้ว
สลัดพี่น้อง กำลังอ่ะ โอ้สลัดไปกินกับไอ้นั่นนะ สมบักหุ่งนะ โอเคโอเคโอเค แมน โอ้ขนาด ยอดออกแล้วได้นี่ ชีจีนทกไปใส่ต้มไก่เมื่อกี้ กวางตุ้งฮ่องเต้ครับผักชีลาวจะได้จังบ่ค่อยงามเลย
ตาท่องมามามาตาท่อง
งา ช่วยตักแก่
เปิดมาคราวเดียวทันว่า
มานั่งมานั่ง
เด้อพี่น้องมากินต้มไก่
นั่งเรียงหน้ากระดาน เยอะๆนั่งไปเขานั้นก็ได้
ยาวไปฝุ่นแหละยาวไปตกเลือดออก อุ้ย
กันนะลูก
ต้มยำรังไข่ตัวนี้ตาทอง จะบอกนะว่าหมอ
หายมีถุงยางบ่ มีถุง
ไข่แม่สาวเลยนี่จะมันไข่บันไดบ่ทันหู จับมาก่อนเลย
อย่าบังอย่าบังบังเบิดเลย
คือเลย
บังหน้าจอ
ต้มไก่ใส่มดแดง
เขาเต็ม มาใส่มดแดง เห็นแต่ไปหน้าเนาะ เกี่ยว
หน้าว่าน
ยังเนาะไปเกี่ยวเขาเนาะ
เนียน
โอ้แกงไก่ใส่มดแดง
ลาบเป็ดแต่สีใส่มดแดงเนาะแก้วผักกระเด้าแก้วผักกาดขาว เออ
เขามัน
ตาทอง
มาเท่านั้นเป็นใส่สมเลย
กินก่อนหน่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้อง
ไปทางคุณ
เอายังจะอุบาทอุบายเอาเถอะใครสิกินเอาแล้วเด้อหลายโพด
นะ และ
มาตัวต้นถึงบ่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
อะไรแมนแมนกับปูดอง สูตรนี้อย่าใส่หลายเด้อ อันนี้เอามาใส่เอากินเลยปูดองสูตรนี่ คือเอาลงเบิดละอีพอ
พอที่เอาลง หวยคู่กันเนาะหวยคู่กันบ่
ทูนี่
ให้ไฟในจานหนึ่ง
ดูดนิ้วโลดพี่น้อง กันเองครับ
แกงสวยแกงอยู่ไส ว่าสวยแกงผักเขานี่
เดี๋ยวผมลุกก่อน
โอ้ยมึงจะลุกไปไสล่ะ
อยู่ไปฟังบุญ
เดี๋ยวไปฟังของฟังนี้ กูจะอยู่ฟังนี้
อุ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ สุดยอด ต้มไก่มันๆคือจังบ่ฮ้อน แต่ว่าฮ้อนฮ้อน
เอาวิทย์แล้วเขา
พ่อแล้วป้าพ่อแล้ว
ยำกรอบดีแถตะทอง
คนแถวดีเนาะ
ปูดอง
สวัสดีครับ
ส้มตำปูดอง
อ้าว โอ้ยบ่มีอันนี้แม่
นี่เหรอ
แกงก็เจ้าแกงเอาไว้อีกนี่
เมืองระยะนี่แหละพี่น้องจะสิเห็นทุกคน
มาเด้อกินปูดองเด้อ
มาเด้อมาเด้อตาโดยเอ้ย
มาเด้อยายงามาเด้อยายงา
เออมาเด้อยายงาข้าวปุ่น FC อยู่บ้านหัวหน้าหลายอยู่ได
มาทุกคน
บอกตุ่มมา
มาเด้อ FC มาทุกคนเด้อจ้า
พ่อแล้วป้า
พ่อพูดมา
พ่อแล้ว
แม่แก้ว
เอาเกี่ยวมา
เอาเอง
เอามาพี่
จะไปเอาไป
ไปตะปุ่นเลย
อุ้ย
เออปูมันยังไรเนี่ย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาทุกคน FC มาทุกคนแซ่บแซ่บ
แอบซี่เบอร์สุคน
แซ่บ มึงเด้อแก้ไฟหุ่มนี่เด้อ ถึงบ่
บ่อยากเขาอยากแกงไก่
อ๋อแกงไก่ร้อนๆมันดมกินเทื่อนึงเนาะ
แซ่บกรอบสลัด น้ำก็คืออาหารพื้นบ้าน
น้องก็แซ่บเลยเนาะ
ยังวะ เบิ่งเสียนี่อีกดอก
กินเขาปลา
นั่นถ้าโทรมาตามล่ะ
ผู้ใดโทรมาตาม
ตะพน
ไปหับมาสั่น
กินก่อน ให้ตาพ่นไปก็ได้ดอกเว้ย
กำลังอันนี้
ใบใดเขาเสือเขาเหลือง
เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเด้อค่ะเด้อบ่ได้ไปหากบหาเขียด
แซ่บอยู่บาง
บ่เซ็นเซอร์ดอกเด้อ
เจ้าเฮ็ดหยังไปหาไปแน่เป็นหยังข่อยกำลังสิได้กินแหม
ข่อยกำลังสิได้กิน
มื้อแลงมื้อแลงขอจะให้กินนั่นนั่น
ออกไปได้แล้วแหละว่าป้านี่
ร้านกำลังเลิกเรียน
2 โมง
ไอ้ร้านสิเลิก
2 โมงครึ่ง
เดี๋ยวตาพ่นไป
จะให้นอนน้ำมื้อแลง
เพื่อ
แปดเทื่อ
บ่ต้องนอน
ดูบ่ไหวดูบ่ไหว
ไปพุ่นว่า
จัดไปจัดไป
จัดไปอย่า
จัดไปพุ่นว่ากำลังสิกินนะเฮ้ยกำลังสิได้กินนะ
จัดไปอย่าให้เสีย
มันเด้อตาพ่นมันเด้อ
มาเด้อมาเด้อ ฮะ ขอยสิไปให้เจ้าเฮ็ดหยังหกเทื่อกันยังว่า10 เทื่อ
ขึ้นไปเรื่อย
เออ
ต้องนอนต้องมาแรง
ข้างเหลือง
จ้าจ้าเพิ่นว่า
ข้างเหลืองเลยตับกด
เอาเลยบักเตา
มวนคักคันเว้าแบบนี้ เว้าแบบนี้เพิ่นมวนคัก
ถือกิ้ง
ถือขี้ ทั้งแรกมากก็ยิงแขวใส่กัน
นี่ ถึงบ่นี่แก่
เขาบ่ต้องการยังวะ แกงปลาทูใส่หุ่มเขายังมาท่านอยาก อยากกินแกงหอนๆ ตู้ให้ผู้นั้นผู้นี้อยู่
ที่จำนี่ทั้งแรงที่เขาไป
เออจะกินให้อิ่มแรงกันเลย
อิ่มแรงเลยเดิน
ปากพี่น้อง
ข้างหัว
เติมน้ำเติมตอนเยอะทางพี่
เนื้อมีอยู่
ยังหลายอยู่
เออหาไก่มาดู
ผ้าผักเนี่ย
หลาย
แซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อ
ไม่ตับบ่ดู
กินสองคน
ตับไม่ได้ละ
ฝากไว้แล้วบ้านั่น
แซ่บปากเบิก
ขับปุ่น แซ่บผัก
ว่าเรื่องหนังแสบปากอยู่แล้วบ่อยากเบิ่งแหม่มันเฮ็ด ปวนไปปวนมารำคาญ
ละครนะ
ของปลาสอมย่างโซ่ทัด
เพราะอุตส่าห์สิได้บัตรหลุดไปหลุด <laughs> ตัด
เขาทางเขาเงินแต่บัตรเขาได้แล้วเด้ล่ะ
มันเมา
นะ
มีเวลา
เขาเวลาสอง
เข้าเท่านั้น
เอาเรื่องหรอก
ถ้าเขาเอาวิทยุไปมันสิแล้วไงบ่ล่ะ
บ่
ข้อละคำคันแม่นใหญ่ไปกว่านี้ก็สิโอ้ยสิคำก็
เติมนั่นน่ะเฮ้ย
จมหยัง
นั่น
เอามา เอามาไง
เขากำลังคั่นไง
เหลือเขา
ใช้กำลัง
ยังเต็มอยู่แล้วเขาเนี่ย
เต็มหม้ออยู่ อุ้ยห่อน
เขาลงที่เขาสมหงดีแล้วโลเนาะ
เข้มไปเลยโอ้พอดี
พอดี
เพราะว่าเข้มอยู่ไหนคอยดองเห็ดผู้เข้ม
เต็มน้อยเดียว
เต็มน้อยนึง
นะ
ผมก็ว่าเข้มอยู่นิดนึง
เอากินเอาตอนคาในเด้อ
พอดี
คาอ่อน คาอ่อนพี่นาง ห่อนได้ยาย มือเล็ก
มันดอก เดี๋ยวอยู่ห่อนอยู่แต่ว่าปาก เห็นปะ
ห่อนอยู่แต่อดเอา
อดเอาแล้วเนาะคนนี้
อดเอา
หอนอยู่บ่ปากเลยล่ะ
ห่อนอยู่บ่ปากเนาะ
อดเอา
แซ่บยายคือบ่ปากแน่เขาสิว่า
อิ่ม
กำลังกินกำลังกินจ้า
อีหยังคือสิอิ่มไว้
ย่านย่านเขาเสอะตอนหมด
บ่กินไก่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
โอ้เรากินไก่บ่ได้เราเก็บขาเรากินแต่ไผ่ห่ม
แม่น
เอาเลยมีแห้งเก็บน้ำมันหอนเนาะ
ไปซื้ออันนั้นมาให้เด้อ
ไม่หยังอ่ะ
หยัง
ซื้อปลาแดก
เอาเพื่อนเถินเขาสิเอานั่นเด้
มันนี่นะ
เออ
ไปทีละมื้อพากูไปทีละมื้อเลยอะ
ให้ตาท่องให้ตาท่องพาไปตลาดนัดก็ได้
เงินไปซื้อ ให้บาวีเทศไอ้นั่นปลาแดกบ้อง
ไปซื้อป้านำเนาะไปพากูไปในเด้อ ซื้อป้ามาตากไหมป้าน้อยหน่อยที่เขาว่า
ป้าอยู่บันได
ปลาหน่อยมันมีบ่ล่ะปลาหน่อย
ที่ใกล้
นะเขาว่าโล20 บาท
โอ้โลบ่ได้20 บาทบ้านนี่บ้านนายมนี่60
เขาว่าโล30
ป้าใต้อะนะ
บ่เป็น
ปลาเป็ดปลาตายแล้วเอาตัวมาเขาแวะปล่อยเขามาตาก
พวกเขาแพ้
เออ
ปลาดุกอะนะ
ปลาได้กระไรปลาแห้งเขามาเฮ็ดปลาแห้งไหม
โอ้ยเขาขายทำไมตกของป้าซาป้าสาง ย่างไปไว้ตกสุดเลยแถวไปตีน
เนาะ
ป้าซาป้าสางเขาซามาขายไหม
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้ว ยายก็จะนั่งคุย ก็กอดพ่อบัวขึ้นก่อน
ขนาดหิวบักยางแห้งคือจัง
เนี่ยวะ
ยายเลิศแห่นะตีนไก่นะยายเลิศ
เอาไว้หุ่น
เนี่ย
เอาไว้หุ่น
บอกให้แห่ตีนไก่เอาไว้หุ่น
ไว้หุ่นก่อน
กินไก่ยังไงคนกินไก่ไว้ไหน
ผู้ใดมาขายไผอยู่หุ่น
เนี่ย
ไอ้หุ่นนี่เหือน
ตัวหุ่น
มันอยู่
ไม่ได้ใส่เขากินอะไร
ของยายท่านเป็นหน่วยนะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
กินให้มันอิ่มเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปน้
มันจะหมักส่วนหนัง
เขาปุ่นกว้างจังค่ะเขากินผู้เยอะ
แซ่บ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 
ำเดี๋ยวมือแรงจะนั่นกินแซ่บ
เฮ็ดหยัง
อันหนึ่งอันนอก
เออเฮ็ดหยังเด้อ
โอ้
อันนึงเนาะ
หนึ่งกบ
ผีซอบ่บอก
หนึ่งกบโตเห็นแต่อาโบดอกเฮ็ด เนาะ
เด้อกบตุ
ก็
แซ่บป่ะสั่นกินมือนั่น
แซ่บแซ่บหมดยายกินแซ่บหมด
มันสุก
แต่อันนี้แซ่บหมดทุกอย่างเด้อพี่น้อง
เอาไปเลยเฮ็ดเองมันละก่อน
เออมีแต่
ถ้าไม่คนนี้ได้กินเสียมมั้
แซ่บหมด
คอยก็ว่างเถอะ
ตอนแซ่บโอ้ย
น้ำแตกโปะเลยเด้อ
โอ้ย
บี้นะ
กินได้บ่
กินได้กินได้เบิดเนี่ย
นะ
ครับ
หยังบี้กับบี้ไก่นะ
อืม
นี่มาขม
ผมแห้งบ่แม่นติ
ต้มใส่มดแดงเป็นตลาดแซ่บ
ป่าบี้ป่าอันสีอย่างหนึ่งเด้เนาะ
ปลามันยังหวานๆเนาะ
ของหวาน
บอกพื้นไปขุดกระปูว่าแต่หูเขียดมันอยู่ขุดลงไปละ
กำลังไปกัน
เป็ดเอียน
นะ
เอามัน
ได้ใหญ่บ่
หูแหม่ก็ทำ
เขาแจกให้นะ
ผาหน้าป่าน่ะเนี่ยผาหน้าป่า
เขาอีกบ่
มันแกนคือสิตายเพิ่นว่าแต่เพิ่น
เอาเขาอีกบ่นี่ยังอยู่เต็มอยู่
คนไม่เหงามา
เขาเต็มอยู่พี่
มา
คนใส่ปลาจะไปคน
เอาน้อยๆเด้อ
กินให้เดี๋ยวเลย
ก็ไปคนนี้ก็ได้บัดนี้ก็เลยอยากไปมันใหญ่ว่าบ่ไปโอ้มื้อนี้บ้านเฮาเขาไปหาป่าเสี่ยว
เขาอยู่เนาะ
ไปหาปลาเขตสำโรงทาบ
เอาน้อย
หมดแล้ว
สองโมงครับบ่แม่นแถวนั่นสิเฮ้ยแถวที่เฮามาจากสีเกียรติที่ว่าไปหาเห็ดช่วงนั้นนะที่ว่าน้ำมันมีก้อนมูลนะ
ไปบ่ไหวนะ
โอ้หมอหมอ
ลองไปเบิ่ง
มีบัวนั่นนะแม่นบ่
บ่
หมูฮับไปหาเฮ็ดบ้านมันเปื่อยโอ้บ้านหยัง
บ้านโน้นเปื่อยมาทางไหนอีก
บ้านนี้หยังเกาะ
บ้านหยังก่อตะท้องเที่ยวไปไหม
บ่
สีเกตไหม
หยังเปื่อยๆปลาเปื่อย
ป้าเปื่อย ป้าเปื่อย
บ่แม่น
ปลาเปื่อย
ลงเขาอื่นลง
ดงดงปลาเปื่อยแหละดงเปื่อยบ้านดงเปื่อย
สิไปจ้างเขา จ้างหาเห็ด
เทื่อละ10 บาทนะ
โอ้ยช่วงแรกแพงอยู่
นะ
ช่วงเห็ดเผาะอะแพง แต่ก็ถือว่าดีเพราะว่าเพิ่นเอาไปพัฒนาป่าเพิ่นอนุรักษ์
อนุรักษ์ป่ามันแม่นอยู่
ว้าแซ่บ
กินหยังอะไรจัง
คนมักลุยมักออก
ของหยัง
ออกล่า บ่ได้พาออกล่า
คือเขาบ่แซ่บ
เลยบ่ได้เต็มที่ ต้องไปให้ลอยจังสิได้กินข้าวแซ่บ
เออ เขาบ่แซ่บเด้อพี่ดอกเอ้ยเบิ่งแน่กินเขาบ่แซ่บ
ปลาท่วงกับยายๆต้องไปขุดหนูทิ้งน้ำกัน
แม่น
โอ้ยไปคุบหนูนะ
แม่น
ไปสู่เอาไป
กะปลาท้วนลัดว่า ยายๆขุด
แค่คิดสภาพเพื่อกับหัวหลอน
ให้คนอ้วนขุด คนอ้วนไล่
เรียกแค่กันก็จะดุยเนาะ
มน
แล่นเหลือ
มน
โลแลกแค่กันบอกกับยาย
มนมนมน
โอ้แรงก็เจ้าเราคนที่
กาว่ามือสิไปถึงตัวหนูปฏิทกไว้ ย่านปล่อย
เอาลูกอ่ะ
เนี่ยขอเป็นคนหยานหนู
มา
บ่กล้าบ่กล้าเฮือน
หนูน้อยๆเนี่ยนี่ตัวแดงๆนี่หยานเลย
แดงๆแฮงบ่กล้าบ่าย
ใส่ถุงมือ
ขอมีแต่เนียงลิ้น
มีแต่สิแลนหัวแหงเงี้ยเงี้ยว่ากูพิษกูถือ
หนูไปทางหนึงคนแลนไปทางหนึงตีเนาะ
พาไปอะไรแหน่
จากหยังเลย แต่มึงบ่เอาออกไป
กินเผื่อเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย
ผักกระแซ่บยังกระแซ่บมืด นี่ผัก
ทำตัวนี้บ่ ต้มแซ่บดี
สมัครเลย
ฮีดแห้งพี่เนาะ
จ้าภาพพี่น้อง
แซ่บจด
กินผักไหนดีโดด
ถอยแล้วพี่น้องมัน
เอ้า
เรายับเข้ามามัน
เรามีรับเจ้าเดียว
ข้าวเหนียวป่ะ
น้ำมุมแห้งแห้งข้าวเหนียว
เอาถั่วน่ะมาเติมได้นั่น
พอแล้วอิ่มแล้วพักกันอิ่มแล้ว
มาเติมอีกจ้ะ
พอละ หมดอิ่มแล้ว
เขาแล้วก็พันพื้นได้พื้นได้ต้องไปเฮือนไปซ่าน <coughs> แต่ท้องว่าสิบ่พันเขาก็ไล่ให้พันถ้าพุ่นก็โหดพักทั้งแรงเลย เฮ็ดโหดแล้วแรงเลย
มันล่มนี่
มื้อนี้หาพื้นหาไผ่เด้อค่ะเด้อพี่น้องมันหนาว เอาไปไว้สุมผีงเอาไปไว้อั่ง
พี่น้องเอ้ย
<laughs> ยาย มื้อนี้เป็นจะได ชิว
ชิวๆ สบาย
ส่ำนี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สู้เยี่ยมรักนะจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ
ให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ากันถามหาจังซี่นะ หายไปไสมื้อนี้ก็พากันหยุดพัก หยุดพักแน่เนาะค่ะเนาะ สาวเจ้ยดึงหลายก็ปวดแขน มื้อนั้นไปขุดหนู ขุดหนูปวดแขนก็เลยหยุดพักผ่อน จบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละค่ะ มาปิกนิกอยู่ผ้าสวนเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งบรรยากาศอยู่ผ้าสวน สวัสดีค่ะ
เสียงหยัง
โอ้ย หมาหอน ห่วย
จังซี่มื้อป่าได้ยินเสียงคนเถียงกันนั่นติ
กลางคืน กลางคืนมันเป็นตาหน้าย้านตัว
บ้านหัวนาน้อย ตอนกลางคืนเงียบสงบ ยายเลิศหมาคือหอน
หมามันหอน มันเห็นผีหลอกกลางคืน
นี่กลางเว็นเด้
กลางเว็น กลางเว็นมันเห็นบ่ล่ะ
เห็นยายเลิศ ยายเลิศบ่ทาลิปสติก
เออ คนคือผีนี่บ่
เขาว่าคนบ่คือผีดอก คนน่ารักคือกบเขาว่า กบกับอึ่ง
ออกตายนาอนาถ ส่วนคนเอวขาดไปวิ่งไม่ได้อย่างไกล เขาว่าเพลงหยังหรอกตัวนี้ยายหลง
ไปได้อย่างไกลครับ รถบัสวิ่งห้าล้อ สามล้อ
คือโลฟังทุกมื้อแม่นบ่
โอ้ ตาทองร้องเพลง
เมื่อก่อนที่เส้นจะฟัง
เอารถบัส
อ๋อ บ่หนักปานใด
เอาไป เอาไป มันพอ
ก็พอแล้วว่ะ